นะท่านรู้ไหม หลวงปู่หมุนเนี่ย ตอนที่นะตอนที่ย้อนไปนะ ตอนนั้นยังยังปล่อยไม่ค่อยได้เลย หลวงปู่หมุนหลวงปู่โสฬสเนี่ย นะพระออกมาคนยังไม่ได้เอาเลยนะครับยังออกกันไม่ได้เลยนะ หลวงปู่กาหลงเหมือนกัน แต่ทุกวันนี้ดูสิ มีคนถามนะโอ้ยนะวัตถุมงคลนะมีคน เพราะว่าเขาเอามาเสนอทางออนไลน์กันด้วยอะ แต่สมัยเมื่อก่อนฝ่าจะขึ้นมาก็ยากฮะ ขึ้นมายาก นะอย่างสมัยก่อนถ้าดูในหนังสือพระอย่างหลวงพ่อชำนาญเนี่ยหลวงพ่อชำนาญก็ดังมาจากนิตยสารนะ ดังมาจากนิตยสารแล้วก็มาเข้าสู่หนังสือพิมพ์ผมทำหนังสือพิมพ์อยู่ผมก็เอาไปเขียนหลวงปู่หลวงพ่ออุ่นเนี่ยหลวงพ่ออุ่นก็ดังมาจากมาจากนิตยสารพระแล้วก็เข้ามาที่หนังสือ นะหนังสือพิมพ์แต่เกจิปัจจุบัน นะจะบอกว่าโอ้เกจิ ติ๊กต็อก โอ้ยขอโทษนะเกจิบ้านดำ นะเกจิบ้านดำเกจิบ้านฟ้าเกจิบ้านแดง นะก็จะมีการพูดกันแบบนี้เดี๋ยวนี้นะครับนะเดี๋ยวนี้เพราะอะไรฮะเพราะว่าเดี๋ยวนี้สื่อกระดาษตายหมดแล้ว นะสื่อกระดาษตายหมดแล้วเวลาสื่อพอเวลาเกจิดังเราจะได้รู้ว่านะเกจิดังมาจากตรงไหนฮะก็จะมีการพูดกันว่าเกจิองค์นี้โอ้ยเขาลงบ้านดำให้คึกคักไปหมดเลยเขาดังมาจากบ้านดำ เกจิองค์นี้ดังมาจากบ้านฟ้า เกจิองค์นี้ดังมาจากนะดังมาจากอ่าไอเดี๋ยวนี้เขามีนะเขามีสื่อนะเขามีสื่อวงการพระเนี่ย นะดังมาจากตรงนู้นตรงนี้ตรงนั้นนะมีหมดนะตอนนี้นะคนเข้ามาในวงการพระเนี่ยสื่อแต่ละสื่อเนี่ย นะเข้ามาเยอะมาก แล้วก็จะไปดังตรงไหนอ่ะ นะบางคนบอกโอ้ยเกจินี้เกจิมดดำ นะเกจิมดดำแล้วเกจิองค์นี้เกจิคงกระพัน นะก็จะเป็นอย่างนั้นฮะ นะดังมาจากไอ้ไอ้ที่ต่อท้ายเนี่ยมันเป็นออนไลน์อะฮะนะมันเป็นรายการนะ นะดังมาจากไหนเกจิคงกระพันเกจิอะไรเกจิมดดำเห็นไหมเดี๋ยวนี้จะกลายเป็นเกจิแบบนี้ไปหมดแล้วนะครับ นั้นเราก็ต้องยอมรับนะ ต้องยอมรับนะครับว่าเกจิสมัยเมื่อก่อนถ้าเขาบอกว่าเกจิดังมาจากไหนนะเดเกจิต้องไปดูในนิตยสารพระเกจินะองค์นั้นองค์นี้เดี๋ยวนี้เกจิต้องไปดูนะออนไลน์ฮะ นะองค์ไหนบ้างนะฮะ นะคุณเอเมืองชนแฟนผมรู้จักหลวงปู่โต๊ะจากบ้านดำครับเห็นไหม นะใช่ครับผมเคยได้ยินแบบนั้นครับอาจารย์นะ นะนี่อาจารย์ครับทำไมวัดที่มีพระอารามหลวงไม่ค่อยนิยม ทางสร้างพระกันครับ <laughs> ผมบอกนะนะส่วนใหญ่เนี่ยพระอารามหลวงเนี่ยจะไม่ค่อยมีเกจิอ่ะ นะไม่ค่อยมีเกจินะครับส่วนใหญ่ท่านเป็นพระสายปฏิบัติบ้างเป็นสายพระด้านปกครองบ้าง นะเป็นสายที่ที่ท่านมีสมณศักดิ์อ่ะ นะท่านมีสมณศักดิ์อ่ะ นะคือคือการสร้างพระเนี่ยผมบอกนะบางบางยุคบางช่วงเนี่ยเป็นเป็นมุมมองที่ไม่ค่อยนะไม่ค่อยได้รับการส่งเสริมสักเท่าไหร่อันนี้พูดกันตรงๆนะนะพูดกันตรงๆนะ คือคือไม่เข้าตานะไม่เข้าตากรรมการน่ะนะคุณสร้างพระมากคุณอาจจะอาจจะแป๊กก็ได้เหมือนตำรวจอ่ะ นะเหมือนตำรวจทหารอ่ะนะคุณสร้างพระเหรอนะอยู่อย่างนี้เหรอนะอยู่อย่างนี้คุณก็คุณก็นะคุณก็อยู่ชั้นประทวนไปนะไม่ต้องขึ้นสัญญาบัตรอ่ะนะอยู่ชั้นประทวนไปนะเพราะว่าคุณนะคุณทำอย่างนี้คุณก็อยู่ชั้นประทวนไปนะไม่ขึ้นสัญญาบัตรหรอกนะอย่างนั้นนะฮะนะมันก็เป็นอย่างนี้คือไม่เข้าตากรรมการอ่ะ นั้นนะผมบอกนะครับว่านะมันมีนะโอ้โหเป็น นะเป็นผู้ไปอยู่พระอารามหลวงเนี่ยผมถือว่า นะถือว่าไม่ธรรมดาแล้วนะขึ้นพระอารามหลวงเนี่ยพออยู่พระอารามหลวงแล้วคุณไปมัวแต่นะมัวแต่สร้างพระมัวแต่อะไรก็ไม่เข้าตากรรมการเดี๋ยวจะยุ่งนะ นะมันมันมีในลักษณะแบบนั้นอยู่นะ นะฉะนั้นเนี่ยผมบอกนะว่าบางทีมันมันยังมีนะยังมีเรื่องมีราวที่ที่มัน มันไม่เปิดกว้างอ่ะนะไม่เปิดกว้างตรงนั้นอยู่อ่ะ นะครับนอกจากเป็นเป็นวัดที่เขามีนะเขามีพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์อยู่ไอ้นั่นเนี่ยไม่มีปัญหาเราจะเห็นว่าวัดบางวัดเขามีพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์อยู่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ที่เขาอาจจะอาจจะสร้างตามนั้นแต่ถ้าเกจิเนี่ย เขาจะไม่ค่อยอ่ะ นะเกจินะพระอารามหลวงเกจิจะขึ้นเนี่ยผมบอกนะก็ไม่ง่ายนะ นะไม่ง่ายอ่ะเกจิส่วนใหญ่จะเป็นอ่าเป็นพระบ้านๆอ่ะนะอยู่แบบบ้านๆเนี่ยจะเป็นเกจิอาจารย์นะนะจะขึ้นพระอารามหลวงก็จะเป็นพระสายปกครองแล้วล่ะนะส่วนใหญ่ก็เป็นพระสายปกครองสายวิชาการ นะครับก็จะไม่ค่อยมีนะไม่ค่อยมีเรื่องการสร้างพระสักเท่าไหร่อาจารย์มาลพบุรี ได้แวะไปวัดสมอคอนไหมครับไม่ได้ไปโอ้โหเวลาไม่มีเลยฮะ เวลาไม่มีเลยนี่ผมไปวัดนู้นวัดนี้นะโอ้โหเวลาไม่มีฮะนะคุณ นะสิมาชัยอาจารย์รู้จักหลวงพ่อเสน่ห์วัดพันศรีไหมครับโอ้โหนี่แสดงว่าคุณยังไม่ได้ติดตามรายการผมมาตั้งแต่แรกหรือเปล่าเนี่ย นะหลวงพ่อเสน่ห์วัดพันศรีนะผมได้ไปทำประวัติท่านได้ไป นะไปถ่ายทอดสด นะเสกวัตถุมงคลหลายรุ่นแล้วก่อนท่านมรณภาพ นะหลวงพ่อเสน่ห์วัดพันศรีเนี่ย นะคุณพรเกจิคัมภีร์ มีไหมครับยังฮะยังไม่มีฮะ <laughs> ยังไม่มีใครพูดอย่างนั้นนะนะคุณสุภสารอาจารย์พูดถึงหลวงปู่แพ้วหน่อยครับแพ้วไหนฮะลางหมันแพ้วพัทลุงนะแพ้วไหนครับนะแต่ถ้าให้ผมทายนะน่าจะเป็นแพ้วลางหมันนะแพ้วนครปฐมมาหลวงปู่แพ้ว นะ คือคือบางทีเนี่ยนะท่านอาจจะนะท่านอาจจะไม่ นะไม่รู้จักหลวงปู่แพ้วทางใต้มากนักนะแต่ถ้าหลวงปู่แพ้วลางหมันเนี่ยนะหลวงปู่แพ้วเนี่ยนะนครปฐมเนี่ยนะท่านดังมานานนะหลวงปู่แพ้วเนี่ยท่านรู้ไหม อ๋อพัทลุงเหรอโอ้โหนี่เดาผิดเลยนะนะพอผมไปพูดถึงนครปฐมก่อนแล้วกันนะหลวงปู่แพ้วนครปฐมเนี่ยท่านดังมานานนะ ดังมานานนะครับนะแล้วบารมีท่านเนี่ยโอ้โหสุดยอดจริงนะ บารมีท่านดีนะครับข้าราชการทหารตำรวจเนี่ยขึ้นท่านเยอะมากเลย นะหลวงปู่แพ้วลางหมันเนี่ย นะสร้างวัตถุมงคลแต่ว่าทำไม ทำไม วัตถุมงคลของท่านถึงไม่ได้มีในออนไลน์เยอะแยะนี่ผมจะอธิบายให้ท่านฟังอย่างนี้นะโอเวลาหมดแล้วด้วยนะ เอางี้ นะ หลวงพ่อแพ้วนี่พัทลุงเนี่ยองค์นี้นะ นะหลวงพ่อแพ้วนะพัทลุงฮะนะวัดนี่นะสำนักปฏิบัติธรรมบ้านสายหลวงควนถนนพัทลุงนะฮะ นี่นะ คุณนี่คุณถามมานี่อยู่ในมือผมเลยนะ นะแต่ผมเดาใจคุณผิดเท่านั้นเองเนี่ยอยู่ในมือผมเนี่ยแต่ผมเดาใจคุณผิดเท่านั้นเองแต่ว่า หลวงปู่แพ้วลางหมันเนี่ยผมบอกนะสุดยอด นะสุดยอดมากๆนะหลวงปู่แพ้วลางหมันพระบ้านผมครับเจออาจารย์ด้วยที่วัดปีที่แล้วนะอาจารย์มีโอกาสมาจันทบุรีจะพาอาจารย์มากราบหลวงพ่อหน่อยครับอ๋อฮะขอบคุณฮะนะอาจารย์ครับเกจิจังหวัดนนท์วัดไหนฮะ เล่นได้บ้างครับโอ้โห นะจังหวัดนนท์นี่เยอะ นะเยอะนะแต่ส่วนใหญ่เนี่ยเป็นเกจิรุ่นเก่าแต่ปัจจุบันก็มีหลวงพ่ออ่างนะหลวงพ่ออ่างวัดสว่างอารมณ์อ่ะอันนั้นก็เก่งนะ แต่เกจิเก่าเนี่ยนนทบุรีถือว่าเป็นจังหวัดที่เกจิเยอะมาก เยอะจริงๆแล้วเป็นเกจิเก่งๆทั้งนั้นเลยนนทบุรีอ่ะ เยอะมากหลวงปู่ตีวัดหูช้างนี่ก็เก่ง เก่งครับใช่ครับหลวงปู่แพ้วหลานอาจารย์นำนะโอ้นะครับนะนะองค์นี้เนี่ยองค์นี้ นะองค์นี้ นะอาจารย์พูดถึงเกจิสุพรรณฮะโอ้โห <laughs> คุณคุณจะให้ผมฮะให้ผมจัดจัดรายการเวลาเท่าไหร่เนี่ยนะผมจัดแค่หนึ่งชั่วโมงนี่คุณไล่กันมานี่นะเอาเอาที่นนทบุรีมาถึงสุพรรณเลยเหรอนะโอ้ยท่านรู้ไหมถ้าผมพูดถึงเกจิหลายๆองค์ในนนทบุรีนะวันหนึ่งก็ไม่พอนะแล้วไล่ไปถึงสุพรรณวันหนึ่งก็ไม่พอนะเอาทีละเล็กทีละน้อยแล้วกันนะ <laughs> เพราะว่านะคือถ้าเราจะเอาพูดถึงเกจิปัจจุบันนะ นะเกจิปัจจุบันก็ยังพอไล่เรียงนะแต่ละองค์ได้แต่ถ้าจะเอารุ่นเก่าเลยเนี่ยผมว่าใช้เวลาหน่อยเพราะว่าเยอะมากจริงๆผมติดตามอาจารย์มานานแล้วเสียดายวันที่อาจารย์ มาผมทำงานอยู่ชลบุรีเสียดายมากครับโอ้ฮะนะหลวงปู่เฮงมีโอกาสมาไหมครับหลวงปู่เฮงประภาโสฮะ นะหลวงปู่เฮงวัดด่านช่องจอมสุรินทร์ฮะมาอยู่แล้วฮะหลวงปู่เฮงมาอยู่แล้วครับนะคนไปกันเยอะอยู่แล้วนะสร้างคนขึ้นมาเป็นพระเป็นเณรยากกว่าสร้างพระอิฐพระปูนครับ